วันนี้ เป็นวันมาฆบูชา ซึ่งพวกเราทั้งหลาย คงจะรู้แล้ว หรือบางคน อาจจะได้ยินได้ฟังมาบ้าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจตุรงคสันนิบาต ซึ่งเป็นวันที่ เราพระอรหันต์ จำนวน 1,250 รูป มาเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดา โดยมิได้นัดหมายกันมาก่อน องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ได้แสดงธรรม ที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ให้พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้น ได้ฟังว่า การทำกุศลให้ถึงพร้อม การละบาปทั้งปวง การทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้วและเบิกบาน นี่แหละเป็นโอวาทปาติโมกข์ ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงนั้น ก็คือการที่เราไม่ทำชั่ว การทำกุศลให้ถึงพร้อม ก็คือการที่พวกเราได้สร้างสะสมบุญกุศลทั้งหลาย การทำจิตใจให้ผ่องแผ้วและเบิกบาน คือเรายินดี เมื่อเราได้ทำความดีแล้ว ก็ทำให้ใจของเราเบิกบาน และมีความสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ก็ขออธิบายให้เราฟังคร่าวๆเพียงเท่านี้ และขอให้เราจงได้ใคร่ครวญและพิจารณาว่า ขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้งัวขี้ควาย เขายังเอาไปทำปุ๋ย มีประโยชน์ แต่คนขี้อิจฉาขี้ริษยาคนอื่นนั้น ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีคุณค่าอะไร ถ้าเราเป็นคนขี้อิจฉา ขี้ริษยา ก็ขอให้เราจงมองว่าขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้งัวขี้ควายนั้น ยังมีประโยชน์กับ มากกว่ากับคนที่อิจฉา ริษยาตาร้อน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรายังมีขี้อิจฉา ขี้ริษยาอยู่ ขอให้เรานั้น จงพยายามเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาเป็นที่ตั้ง อย่าปล่อยให้ใจของเรานั้น จมอยู่กับคำว่าขี้อิจฉา ขี้ริษยา เพราะขี้อิจฉาและขี้ริษยานั้น เปรียบเหมือนไฟ ไฟที่มันเผาผลาญ จิตใจของเรานั้น ให้จมอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา เมื่อพวกเรา ถ้าเข้าใจ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะเข้าใจว่า คำสอนของพระองค์นั้น เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เพลิงกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ถ้าคนไหนเดินตาม มรรคาที่พระองค์ทรงชี้ไว้แล้ว บุคคลนั้น ย่อมจะประสบพบแต่ความสุข เพราะอะไร เพราะคนเหล่านั้นจะมีปัญญา แก้ไขสิ่งใด ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือผู้อื่นก็ดี เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเราจงสลัดขี้อิจฉา ขี้ริษยาออกจากใจของเราให้ได้